สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชามาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ถึงเวลาได้เลิกเบิกบายสีเวลาหกโมงเย็นเพลงใหม่ป้ายแดงของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานจะคลอดแล้วนะครับน้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุย เอฟ ซี แฟนคลับถ้ารักน้องต้องไม่พลาดเข้าไปช่วยกันกระหน่ำให้ติดมาแรงติดที่หนึ่งได้ยิ่งดีเลยนะครับล้านแตกภายในเร็ววันเลยนะครับผมเชื่อว่าพลังรักสาวน้อยคนเก่งทำได้ไม่ยากนะครับหกโมงเย็นวันนี้เรามีนัดกันนะครับสำหรับคิวงานในวันนี้เข้าสู่วันที่สี่ของการขึ้นเวทีในถิ่นเกิดวันนี้น้องมีคิวขึ้นเวทีในงานสมโภชวัดหกสิบปีณวัดสุวรรณรัตนารามหรือวัดตะปลิวตำบลแคลายอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเวลาขึ้นเวที ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา เอฟ ซี แฟนคลับอำเภอกระทุ่มแบนวันนี้สองเด้งเลยนะครับนอกจากจะได้ฟังเพลงใหม่ของน้องแล้วยังได้รับความสุขความสนุกจากคอนเสิร์ตในครั้งนี้อีกด้วยนะครับไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ